Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเป็นคำกล่าวที่ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน เพราะการเติบโตคือเรื่องปกติของมนุษย์ วัยเด็กนั้นก็เปรียบเสมือนผ้าขาวอันบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยความไร้เดียงสา ในวัยเด็กนั้นสิ่งที่สร้างความสนุกสนานและเพลิดเพลินได้อย่างมากที่สุด ก็คือการได้ออกไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆวัยเดียวกัน แม้ว่าปัจจุบันการที่โทรศัพท์มือถือและเกมคอมพิวเตอร์จะเข้ามามีบทบาททำให้ภาพของเด็กวิ่งเล่น ค่อยๆเริ่มหายไปจากสังคม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวัยเด็กคือวัยแห่งความสดใส วัยแห่งความสนุกสนาน และไม่ต้องมีภาระรับผิดชอบอะไร สำหรับในเมืองไทยนั้นก็มีจำนวนเด็กอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน และในช่วงทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ก็จะตรงกับวันเด็กแห่งชาติ โดยทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ก็จะพร้อมใจกันจัดงานกิจกรรมต่างๆ ให้บรรดาเด็กๆจากทั่วประเทศได้มาร่วมสนุก มีทั้งการแจกของรางวัล การประกวดบนเวที ซึ่งภายในงานก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีบรรดาทหารจากกองทัพบก ที่จะนำพวกรถถัง และอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหาร มาให้เด็กๆได้ชมได้สัมผัส เด็กหลายๆคนเกิดมาโชคดีครับ เพราะมีพ่อแม่คอยให้ความรักความอบอุ่นทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมีความแน่นแฟ้น ซึ่งสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันแรกในชีวิตของมนุษย์ เมื่อเด็กคนใดได้รับความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่ รวมถึงการอบรมสั่งสอนที่ดีจากพ่อแม่ เมื่อเด็กคนนั้นโตขึ้นมา ก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ แต่การที่มีครอบครัวอบอุ่น มีพ่อแม่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กทุกคนครับ ยังมีเด็กอีกหลายชีวิตที่ต้องเจอกับปัญหาภายในครอบครัว เด็กเหล่านี้ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีความอบอุ่น หรือมีความสมบูรณ์เพียบพร้อม ทำให้พวกเขากลายเป็นเด็กมีปัญหา สุดท้ายจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน และมาใช้ชีวิตกลายเป็นเด็กเร่ร่อนในที่สุด เฉกเช่นเดียวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศเพื่อนบ้านในย่านอาเซียนของไทย แม้ว่าจะเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่งทะเลและเกาะของฟิลิปปินส์ค่อนข้างมีความสมบูรณ์และสวยงาม อย่างเช่นที่เกาะเซบูและเกาะโบราไก แต่ถ้าหากมองไปดูที่เมืองหลวงของประเทศอย่างกรุง Manila ก็จะสังเกตได้ว่าเมืองหลวงของฟิลิปปินส์แห่งนี้เต็มไปด้วยภาพของสลัมที่แออัด โดยประชากรทั้งประเทศของฟิลิปปินส์มีทะลุมากเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนเข้าไปแล้ว และถ้านับเฉพาะแค่ในกรุง Manila ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น โดยมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน โดยประชากรประมาณ สี่ ล้านคน ถูกระบุเอาไว้ว่าอาศัยอยู่ในชุมชนเขตสลัม สลัมเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับกรุง Manila มาอย่างยาวนาน และเป็นภาพที่พบเห็นกันได้จนชินตา โดยมีสลัมทอนโดเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และภาพที่มักพบเห็นได้เสมอในชุมชนแออัด ก็คือกองขยะจำนวนมาก ซึ่งส่วนหนึ่งของกองขยะเหล่านี้ได้ถูกกลายมาเป็นอาหารประทังชีวิตแก่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในสลัม โดยอาหารยอดฮิตที่มาจากกองขยะมีชื่อเรียกกันว่าปักปัก ซึ่งจะเป็นเศษไก่ทอดที่เหลือๆ โดยจะคัดเอาส่วนที่ยังพอกินได้ มาล้างและทำการทอดเสียใหม่ และจะขายกันอยู่ที่ราคาจานละประมาณ สิบ เปโซ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปด บาท และอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถพบเห็นได้ในชุมชนสลัมก็คือภาพของเด็กทั้งผู้ชายและเด็กผู้หญิง ทั้งเด็กเล็กและเด็กโต เด็กหลายคนเลือกที่จะมาใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน และเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วท้องถนนของกรุง Manila โดยผลจากการสำรวจของมูลนิธิท้องถิ่นได้มีการระบุและแบ่งประเภทของเด็กเร่ร่อนออกเป็น สาม กลุ่ม สาม ประเภทด้วยกัน ซึ่งมีดังต่อไปนี้ กลุ่มแรกคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเด็กเร่ร่อนที่เดินเตร็ดเตร่ทั่วไปอยู่บนท้องถนน โดยพวกเขาเติบโตขึ้นมาในย่านสลัม และก็ยังมีที่อยู่อาศัยอยู่ เด็กหลายคนในกลุ่มนี้ยังอาศัยอยู่กับครอบครัว บางรายก็อาจยังเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียน แต่ก็มักขาดเรียนอยู่บ่อยครั้ง และก็ต้องออกมาช่วยเหลืองานในครอบครัว โดยหน้าที่ของเด็กเหล่านี้ก็คือการขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมา รวมถึงการเก็บขยะและการเก็บของเก่า เมื่อพอตกเย็น เด็กเหล่านี้ก็กลับไปอยู่อาศัยกับครอบครัวแบบปกติ บางรายอาจอาศัยอยู่ในสลัม บางรายอาศัยนอนข้างถนนหรือตามใต้สะพาน บางรายก็อาศัยนอนอยู่ในท่อคอนกรีต หรือบางรายอาจหนักกว่านั้นก็คือการนอนอยู่ในสุสาน กลุ่มที่สองคิดเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มเด็กเร่ร่อนที่ออกมาอยู่ข้างถนนด้วยตนเอง และสร้างที่อยู่อาศัยอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นเด็กเร่ร่อนด้วยกัน ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้มักมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับครอบครัว และมักมองครอบครัวของพวกเขาในแง่ลบ กลุ่มที่สามคิดเป็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่น่าสงสารและมีชีวิตที่น่าหดหู่มากที่สุด เพราะเป็นพวกเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อแม่ทิ้งโดยสิ้นเชิง เด็กกลุ่มนี้ไม่เคยมีความผูกพันใดๆกับครอบครัว โดยต้องดิ้นรนชีวิตมาตั้งแต่เกิด และต่อสู้กับชีวิตในสังคมด้วยตนเอง จึงพูดได้แบบเต็มๆว่าเด็กกำพร้ากลุ่มนี้คือกลุ่มเด็กเร่ร่อนที่ใช้ชีวิตข้างถนนมาตั้งแต่เกิด โดยไม่เคยได้รับไออุ่นหรือความรักใดๆทั้งสิ้น ทีนี้มาดูกันที่ปัญหาของเด็กเร่ร่อนกันบ้าง ปัญหาแรกในกลุ่มเด็กเร่ร่อนก็คือเรื่องของสารเสพติดครับ โดยเฉพาะสารสูดดมที่มีชื่อว่าลักบี้ เปรียบง่ายๆก็คือการดมกาวนั่นเอง โดยเจ้าตัวของสารสูดดมลักบี้นี้เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ง่ายมาก และมักมีขายอยู่ตามร้านขายของทั่วไป ซึ่งนอกจากที่จะหากันได้ง่ายแล้ว สารสูดดมลักบี้ยังเป็นสิ่งที่มีราคาถูก จึงเป็นที่นิยมของบรรดาเด็กเร่ร่อนอย่างมาก ซึ่งบรรดาพวกเจ้าของร้านขายของชำก็เป็นพวกเห็นแก่เงิน แถมขายสารสูดดมนี้ให้แก่บรรดาเด็กเร่ร่อน โดยที่ไม่มีการห้ามหรือการตักเตือนใดๆทั้งสิ้น มีรายงานระบุว่าเด็กเร่ร่อนใน Philippines กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคยเป็นพวกเด็กดมกาว และนอกจากจะดมกาวแล้ว ยังมีเด็กเร่ร่อนอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเสพกัญชาและใช้ยาเสพติด ปัญหาที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องของบรรดาเด็กเร่ร่อนใน Philippines ก็คือการค้าประเวณีเด็ก โดยมีรายงานระบุกันว่าโสเภณีเด็กเป็นที่ต้องการอย่างมากของบรรดากลุ่มพวกเฒ่าหัวงู รวมถึงคนที่มีรสนิยมทางเพศกับเด็กที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี เด็กสาวหลายคนต้องตกเป็นเหยื่อของการถูกล่อลวงให้ไปค้าบริการทางเพศ เด็กหลายรายมักจะถูกบังคับล่อลวง แต่ก็มีเด็กบางรายที่ทำไปด้วยความสมัครใจ เพื่อเป็นการหารายได้มาจุนเจือแก่ครอบครัว โดยในปัจจุบันการค้าประเวณีเด็กมีการทำกันมาอย่างต่อเนื่อง แม้ทางการของ Philippines จะทำการกวาดล้างขบวนการนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางหมดไปจากสังคมเสียที โดยขบวนการค้าประเวณีเด็กจะมีการนำเด็กที่ถูกล่อลวงมาขายบริการทางเพศที่ย่านแองเจลิสซิตี้ ซึ่งเป็นแหล่งเที่ยวกลางคืนชื่อดังของ Philippines จากการสำรวจมีการพบว่ามีซ่องขายบริการทางเพศมากกว่า สองร้อย แห่งในแองเจลิสซิตี้ ซึ่งเมื่อเด็กเมื่อถูกนำตัวมาถึงแล้วก็จะถูกบังคับให้ขายตัว ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่มักจะเป็นชาวต่างชาติ โดยตามสถิติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีการระบุเอาไว้ว่ามีเด็กเร่ร่อนกว่า หกหมื่น คนใน Philippines ที่ถูกบังคับให้ค้าประเวณี และหากย้อนกลับไปในสมัยจอมเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาโกสยังดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของ Philippines เจ้าตัวก็เคยออกกฎให้จับตัวบรรดาเด็กเร่ร่อนมาประหารชีวิตทิ้ง โดยหลังจากปี สองพันหนึ่ง เป็นต้นมาเด็กเร่ร่อนเมื่อถูกตำรวจจับตัวได้ก็มักจะได้รับการปล่อยตัว แต่เงินที่เด็กเร่ร่อนหามาได้ก็มักจะถูกตำรวจยึดเอาไว้ โดยตำรวจพวกนั้นก็จะเอาเงินไปซื้อพวกเหล้ามาดื่มและบุหรี่มาสูบ ซึ่งเงินที่เด็กเร่ร่อนหามาได้ส่วนใหญ่ก็มาจากการเก็บของเก่าหรือการเก็บขยะขาย อย่างที่บอกเอาไว้ในตอนต้นครับ เด็กเร่ร่อนหลายคนเติบโตขึ้นมาในสลัม ซึ่งในสลัมมักจะมีพวกขยะและของเก่าจำนวนมาก เด็กบางรายถึงกับลงทุนลงไปแหวกว่ายในคลองน้ำเน่า ด้วยความหวังว่าอาจจะเจอของที่มีค่าซึ่งหล่นไปในใต้น้ำ ส่วนอีกหนึ่งวิธีในการหาเงินของเด็กเร่ร่อนก็คือการนั่งขอทานจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แต่วิธีหาเงินที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดากลุ่มเด็กเร่ร่อนก็คือการเดินไปกลางถนนที่มีรถยนต์สัญจรผ่านอย่างแน่นหนา พร้อมเคาะกระจกรถและพูดคำว่าต้องการเงิน โดยเด็กเหล่านี้จะมีแก้วหรือกระป๋องเอาไว้ใส่เงิน โดยจะเดินเคาะรถไปเรื่อยครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความน่ารำคาญ และสร้างความน่าปวดหัวให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงแม้ Philippines จะมีเด็กเร่ร่อนอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีพวกหน่วยงานอิสระองค์กรต่างๆ เล็งเห็นถึงปัญหานี้ครับ โดยองค์กรการกุศลทั้งมูลนิธิฮีแคร์ มูลนิธิทูลอย และองค์กรอื่นๆอีกมากมายต่างรวมตัวกัน เพื่อจัดตั้งศูนย์พักพิงและให้คำปรึกษาปัญหาแก่เด็กเร่ร่อน ทั้งที่กรุง Manila และทั่วประเทศ Philippines ซึ่งหน้าที่หลักๆขององค์กรเหล่านี้ก็คือการลงพื้นที่เข้าหาเด็กเร่ร่อน โดยมักจะมีกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆได้ร่วมทำ ทั้งการวาดรูประบายสี สอนหนังสือให้แก่เด็กๆ เลี้ยงอาหารเด็กๆ พูดคุยอย่างเป็นกันเอง ให้คำแนะนำแก่เด็กเร่ร่อนต่างๆนานา รวมทั้งหากิจกรรมที่สร้างสรรค์ต่างๆ ให้เด็กๆได้ทำ แต่ถึงแม้จะมีองค์กรการกุศลต่างๆ เข้ามาดูแลเด็กเร่ร่อนแบบใกล้ชิด แต่ปัญหาเด็กเร่ร่อนก็ยังเป็นปัญหาสังคมของ Philippines มาจนถึงยุคปัจจุบัน และไม่มีวันหายไปได้แบบง่ายๆ และนี่ก็คือเรื่องราวปัญหาเด็กเร่ร่อนในประเทศ Philippines ซึ่งเป็นปัญหาที่ทางการยังแก้ไขไม่ตก และเด็กเร่ร่อนก็ดูจะมีเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ตามจำนวนประชากรของ Philippines ที่พุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องในทุกๆปี เด็กหลายคนเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานะและเรื่องของความรับผิดชอบ ในที่สุดพวกเขาจึงกลายมาเป็นเด็กเร่ร่อนข้างถนน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ รวมถึงอนาคตของพวกเขาก็ดูมืดมนครับ เมื่อต้องมาเผชิญโลกด้วยตนเองตั้งแต่วัยเด็ก เอาละครับสำหรับเรื่องราวของเด็กเร่ร่อนในประเทศ Philippines ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ